สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้แซ่บอีสานจ๊วดๆจะพาทำน้ำพริกปลาทูนะคะ ผักและวัตถุดิบของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำนิดนึงนะคะ ใส่พริก และมะเขือเทศ หอมแขกใส่ลงไปคั่วได้เลยนะคะ ให้เขางวด ที่ใส่น้ำเพราะอะไรคะ เวลาคั่วแล้วพริกจะไม่ดำเกินไปค่ะ จะออกมาสวย ตักใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาทู ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราต้มน้ำเพื่อที่จะลวกผักค่ะ ผักที่ต้องลวกวันนี้มีชะอมนะคะ ตำลึงแล้วก็มะระขี้นกค่ะ เดี๋ยวลวกไปทีละผักนะคะ นี่ชะอมนะคะ ตักใส่น้ำที่มีอุณหภูมิปกติก็พอค่ะ ไม่ถึงกับเย็น จะได้ประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ นี้ใส่เอาแค่พอสุกนะคะ ไม่ต้องสุกจนเปื่อยเกินไปค่ะ ที่เราไปพักกับน้ำ น้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะหยุดความร้อนของเขา เพื่อที่จะไม่ให้ผักสุกเกินไปค่ะ ถ้าปล่อยให้ผักเย็นเองกับความร้อนในตัวเขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะคะ ผักก็จะสุกเกินไปแล้วก็จะไม่อร่อยค่ะ อีกอย่างหนึ่งพอเขาเย็นตัวมากเขาก็จะจะดำนะคะ จะไม่เขียว แล้วก็ไม่ดูสดน่ากินค่ะอันนี้ผักมะระขี้นกนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้าได้แล้วก็พักในน้ำเย็นก่อนนะคะ ผักจะได้เขียวๆน่ากิน ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน พอร้อนก็ใส่ปลาทูลงทอดได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นเราก็ต้มน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึงนะคะ พอน้ำพริกของเราต้องการที่จะเอาน้ำร้อนเพื่อมาละลายนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปเพื่อความนัวค่ะ เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตำเป็นน้ำพริกปลาทูธรรมดาก็ได้ค่ะ บีบมะนาว เปรี้ยวๆ แซ่บๆ ปลาทูของเราสุกแล้วค่ะ ตักพักใส่จาน เย็นแล้วแกะก้างนะคะแกะก้างเสร็จแล้วเรามาตำน้ำพริกได้เลยค่ะ ตำพริกให้ละเอียดก่อนนะคะ เมนูนี้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำกินได้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากคั่วในกระทะก็เอาไปปิ้งไปย่างก็ได้นะคะ พริกกับปลาทู จะอร่อยอีกอย่างหนึ่งค่ะ หอมอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พริกได้ที่แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ชูรสก่อนนะคะ จะปรุงความอร่อยแล้วค่ะ ใส่ชูรสลงไปนิดนึง โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำที่เราต้มเมื่อตะกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย โขลกเบาๆนะคะ ระวังกระเด็นค่ะ ให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ได้แล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลย น่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้าวันไหนมีน้ำพริกปลาทูจะกินข้าวได้เยอะมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมมะนาวไว้บีบนะคะ กินกับผักลวกและผักสด วันนี้ของเราจะมีกระถินนะคะ มะเขือ สตอ ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวาค่ะ ส่วนผักลวกของเราวันนี้ก็จะมีชะอมนะคะ มะระขี้นก ยอดตำลึงค่ะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่มีความเมตตาเอ็นดู สละเวลามาดูช่องแซ่บอีสานจ๊วดจ๊วดค่ะ ให้ความรักความเมตตาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้ค่ะ ก้าวสู่ หนึ่งพัน ซับแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าไม่มีเพื่อนๆ เราก็จะไม่มีวันนี้ค่ะ ฝากช่องแซ่บอีสานจ๊วดจ๊วดด้วยนะคะ อย่าทิ้ง